ตัวนี้ก็ติดครับ ติดข้างๆกันเลยครับ พรานกาได้อีกแล้วครับ
บักนี่บักนี่
โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ อย่ามาบักไก่ครับพี่น้องหัวก็พ่อ <laughs> หัวก็ได้ อย่ามาจนแจ้งเลยครับ
น้ำขึ้นแจ้งแล้วพ่อ
โอ้
อ๋อ
นะครับโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
นี่บักนี่
สวัสดีครับ บ่าวแยมไอดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้กับไม้ยามบ่วงกับพรานกาครับพี่น้อง
เป็นได้มื้อนี้จี
ตี 5 <laughs> วันนี้เป็นตะมานบ่
จะหมานบ่มื้อนี้
<laughs> คือเก่าครับ100 กว่าหลัง ไปเรื่อยๆครับ
มันท่านได้คล้อง
เอาละครับพี่น้อง ตัวแรก แหกหมานครับพี่น้องครับ เต่านี่ครับหนึ่งตัว อ๋อพี่ครับตัวนึงอ่ะ
นี่
ตัวนี้ก็ติดครับ ติดข้างๆกันเลยครับ เอาอีกแล้วครับพรานกา <laughs> หมานแต่เศร้าแล้วครับสองตัว
โอ้อุปกรณ์บ่ทันมา
ครับเศร้านี่ <laughs> ห้องถุงแล้วครับสองตัวครับ บรรยากาศยามหนูยามเช้าครับ ประมาณตี 5กว่าๆแล้ว
นี่รุ่นขึ้น
ครับฟ้ากำลังสิแจ้งครับพี่น้อง ใกล้แจ้งแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ก็ตัวเท้าอยู่ครับ อันนี้รุ่นจิ๋ว <laughs> ตัวซ้ำนี่ก็ติดบ่วงจ้ะ <laughs> ลูกมันสินี่
นี่ดู
เอาไปเลี้ยง
อนุบาล
เดี๋ยวไว้ถ้าเลี้ยง <laughs> หนูพุกบ่ฮะหนูพุกหนูแพงนี่ติ
เอาไปเรียน
ครับไปเลี้ยง ครับรุ่นต่อไปครับพี่น้อง รุ่นไปน้ำกันครับ เช้านี้กับมันแล้วสองตัว นะครับ ตามพันกาไปเลยครับ ครับรุ่นไปกับพันกาครับเอาแล้วครับพี่น้อง
พี่
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับ เกิดเหตุอีกแล้วเกิดเหตุอีกแล้ว
ฝานมา
ในไม้แล้วครับผม โอ้กำลังพอดีเลยครับ ย่างอ้อมครัวนะครับพี่น้อง พอดีพอดีเลย บ่ใหญ่บ่น้อยครับพอประมาณโอ้
ลูกรุ่นเดียวกัน
ครับ
แก แก
ครับ อ้าว ไปเลยครับพี่น้อง ยังไม่ได้หมดอยู่ครับบ่วงประมาณยำได้พอ30 ลังจ้ะ ก็ได้ไปแล้วครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นแล้วครับพี่น้อง หลังนี่ขาดครับพี่น้อง ปลามุนเลยครับ โอ้แต่เสียดายเนาะ
ที่ตัวนี้ก็ได้
มุนเลย <laughs> บอยู่เลยต้องใส่ตัวใหญ่ครับ ยามไปเลยครับ โอ้ของ แจ้งมาแล้วก็ยังมันนั้นได้อยู่พี่น้องได้อยู่3 ตัวครับ ขวยง่ายเลยพี่น้อง ผู้ใดมาขุดครับมาขุดเอาเด้อนะ <laughs> ปลาไงคันนาเพิ่นเพิ่นสิดาครับต้องดักบ่วงเอา บางหมองกับแพงครับ <laughs> ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆครับ ช่วงเช้า ก็ยังไม่ทันถึงกับหนาว อากาศพอดีพอดี เอาละครับพี่น้องครับเอาละครับ พันขาได้อีกแล้วครับ
นี่บักนี่
โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ อย่ามาบักไก่ครับพี่น้องหัวก็พ่อ <laughs> หัวก็ได้ อย่ามาจนแจ้งเลยครับ
น้ำกินแจงแล้ว พ่อ
โอ้
อ๋อ
ครับโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
นี่บักนี่
มาอีกแล้วครับ ฝีมือพันกากับบ่ผิดหวังครับพี่น้อง
เดียวกัน
<laughs> มันทุกเศร้า
งานที่เจ้า
ทุกเศร้าเลย
เด็กก็
ติดอยู่หน้าท่อครับปากท่อเลยครับ
แต่มันขัดกันอยู่
โอ้หูเข่าทางไอ้ท่อ PVC
กันรุดก็ไม่ได้ท้อเลยใจได้เลย
<laughs> ใครอยู่เวลาเขาในท่อแล้ว ดุนไปเรื่อยครับ ไปอีกครับพี่น้องยังไม่ทันหมดครับ อีกหลายเลยครับ พันกากะกู้บ่วงไปเรื่อยๆครับ ได้แล้ว4 ตัวแล้วก็สั่งนะครับ โอ้ปลานี่เป็นติดขนาด แต่เงียบ <laughs> ต้องมาซ้ำอีกครับพันกาว่าสิมาซ้ำอีกอยู่ครับ มันคืนนี้มันเดือนไงมันอาจสิบ่ออก มื้อดีคืนดีมันจังออกเลยครับพี่น้อง <laughs> จังว่าดีๆ พันกาว่าบ่วงหายครับ เห็นแต่ไม้ครับ รุ่นกันเมืองพี่น้องจะไปทางใด
ไปทางนี้
<laughs> ลงน้ำบ่
ลงน้ำวะ
จังว่า ที่ลากไปใส่เนาะพี่น้องหาซอยกันครับ พานกากำลังหาอยู่ครับ จะลากไปว่าไกล โอ้น้ำ <laughs> ผมเลิกไหม
น้ำเลิกเลย
ถอยก็น้ำเลิกโคตร หาน้ำกันครับ ใส่เนาะ สิลากไปเสือ
ต้องเจียงไหม
มาลุ้นน้ำกันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นอยู่ ลากไปใส่เนาะ
แมวไปกินแล้ว
<laughs> แมวข้าบไปอีกแล้วจี เมื่อคืนนี่ก็หาย ไปหลังนึง เห็นแต่ห้อยไอ้เว้นผมจะขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศอากาศยามเช้าครับ วันนี้พานกากับพาพี่น้องมายามหนูยามเช้า ฝากถึงผู้อยู่ไกลบ้านนะครับ ผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย บ่ได้มีเวลากลับมาบ้านครับ ฤดูกาลห่างหนูแล้วเด้อ <laughs> เมืองพานกาห่างเมืองก็ได้หรอกครับ อยู่กรุงเทพกรุงไทย กลับบ้านปีใหม่ยังกินหนู <laughs>
จ้า
เขียดจ้าจิโอ้ เขียดจะน้ากันหลายได้พี่น้องครับ ตัวเอกมันสอน นะครับพี่น้องยำจนหมดแล้วครับ บ่วงเขาก็ยำจนหมดแล้ว เช้านี้ก็หมานอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ยำ รอบนึงแล้ว ได้หลายตัวอยู่ มายามรอบเช้ากันได้ซ้ำนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับก็พานกาเก่าครับพี่น้อง มันได้ตัวหาตัวจริง <laughs> ได้สี่ตัวครับพี่น้อง <laughs> ได้สี่ตัว ครับตัวง่ายเลย โอ้
โอ้
นี่ผลงานเช้านี้ครับพี่น้องได้สี่ตัวครับ ได้สี่ตัว อันนี้ยังเมื่อคืนครับ ทีนี้พยายามยังเมื่อคืน นะครับ เดี๋ยวพันกาขังไว้นี่นะครับ โอ้พวกหมกไง นี่ ห้าตัวดิ
หกตัว
หกตัว
ห้าหกตัว
10ตัวพอดีครับถ้ารวมกับยามเมื่อคืนประมาณ10ตัว นะครับ นี่ก็พานกาเก่าครับพี่น้องมือบ่วง <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ ช่องอดินทิ้งสารครับผม นี่เบ้ายำกับพานกาครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับผม